แล้วมาทุกคนกับ skin Seer skin ใหม่นั่นเองนะ Seer อีกแล้วเหรอ หลายคนที่เห็นนะครับผมเห็นเว็บแรกทุกคนเชื่อไหมผมคิดว่าเป็นช่างแต่งศพนะดูจากโครงหน้า แต่พอมองไปเห็นเอ้ยมันมีนกตัวเล็กๆไม่ใช่เหรอไอ้ Seer นี่หว่า แต่ทุกคนคงคิดเหมือนกันว่า เอ้า skin Seer มันเพิ่งมาเองไม่ใช่เหรอไอ้ skin Seer ชุดขาวอ่ะกับประดับอ่ะเนี่ย skin เนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเพิ่งมาเองไม่ใช่เหรอ แล้ว skin Seer นี่คือออกมารัวๆยับๆเลย คือจะไม่ออกตัวอื่นเลย Seer กับหมอโอ้โห ลูกรักทีมงานเนาะอย่างว่าเลย แล้วก็มีข้อความเขียนไว้ข้างๆนะครับ ก็คือ The Dark Wonder นั่นเองนะ skin นี้ก็อย่างที่เห็นครับเป็น skin ม่วงเนาะรีบไปกันดีกว่าทุกคนอัปเดตมันมีอีกเยอะอีกเยอะจริงๆ และกับผู้รอดชีวิตคนใหม่แล้วที่เปิดตัวออกมาล่าสุดนั่นเองนะก็คือเฟเดริกเคเบิร์กนะครับอ่านชื่อถูกไหมโอเค อ่านชื่อถูกต้องเฟเดริกเคเบิร์กส่วนอาชีพเนี่ยครับเห็นมันถือลูกอมเนี่ยไม่ได้ขายขนมหวานแต่อย่างใดนะทุกคนเป็นนักแต่งเพลงนั่นเองนะเครื่องดนตรีเนี่ยครับอาจจะเป็นเครื่องดนตรีสมัยก่อนนั่นแหละเอาไปสั้นๆเดี๋ยวข่าวอื่นตามมาแล้วเนื้อเรื่องใหม่นะครับกำลังจะถูกเปิดเผยแล้วนะ The Emperor of Memory นะครับตอนที่ 1 ได้รับการเผยแพร่แล้ว ตามข้อมูลที่เปิดเผยเนี่ยครับบรรยากาศของฉากและเงาตัวละคร นักสืบสามารถคาดเดาว่าอะไรจะเกิดขึ้นในคฤหาสน์อันนี้อ่านตามที่ทีมงานเขียนเลยนะ แล้วก็ skin เกอิชานะครับที่ทีมงานโพสต์ออกมาเพิ่มเติมนะโอ้โหยังไม่หมดทุกคนยังไม่หมด ทุกคนแล้วก็มีการ crossover จากเกมชื่อดังอย่าง Zero 2นะ Project Zero 2โอ้โหเกมนี้เป็นเกมดังแนวสยองขวัญ ถ้าใครไม่ดูเนี่ยครับไปลอง search หาดูได้นะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น map แหละ น่าจะได้ map ออกมาแน่ๆแหละ อย่างหนึ่งนะ นี่นะครับ อยู่ในชุด Fatal Frame 2 นั่นเองนะ เป็นเกมที่นายเจมอยากเล่นนะ แต่ว่า <laughs> กลัวหลอนเกินกลัวไม่ไหว และถ้าทุกคนคิดว่าหมดแค่นั้นแล้วยังไม่หมดครับ ยังมีการ crossover เพิ่มเติมจากเกม Angel of Death นะทุกคน โอ้โห ทีมงานนี้เขาเปิดไม่หยุดจริงๆอุ้ย ไปตอนแก้เซิร์ฟ lag มันไม่แก้แบบนี้บ้างนะเนี่ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวถือว่าไม่ได้พูด นี่นะครับ Angel of Death นั่นเองนะ โอ้โห สุดๆ แล้วยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีการ collab กับแบรนด์คาโดคาวะด้วยนะ แต่มันคือโรงเรียนไม่ใช่เหรอ จะ collab กันยังไง อันนี้ก็ยังงงอยู่รอดูนะทุกคน แล้วก็ผู้รอดชีวิตคนใหม่อีกคนนึงนะครับ แม่ค้าวัตถุโบราณนะ และถามว่าจะมาเดือนไหน จะมาเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับ แล้วก็วิดีโอเนื้อเรื่อง skin นั่นเองนะทุกคนที่เอามาปิดท้ายเนี่ย ก็คิดอยู่แล้วแหละว่าหลายคนก็คงได้ดูกันไปแล้ว หรือไม่ก็ไม่ค่อยดูกันหรอกอะแต่ว่าเอามาดูสักหน่อย
In July they came
ฮะ งานแต่งเหรอ
and met in August. For flowers they were made.
งานแต่งใครอะ
They stayed and dwelt in September, bathing in the sun. Oh, sway, she let down her guard. Grow,
โคอกับนาอิฟเหรอ บ้า เมนแจ็คเขาดิ้นดิ้นเลยนะอย่างนั้น เมนแจ็คเขารับบ่ได้นะเดี๋ยวเขาไป ด่าทีมงานเอานะ ที่พูดอย่างนี้นายเจมไม่เกี่ยวนะนายเจมไม่เกี่ยวนายเจมไม่เกี่ยวนายเจมแค่แบบเปรยเปรยไปเปรยเฉยๆ หรือว่าแจ็คกับโคอโอ้โหไม่ได้ อย่างนั้นก็นาอิฟไม่ได้ เขาปูกันมาตั้งแต่ซีซั่นไหนแล้วโอ้โห
That came into
เอ้ยแต่ไม่แน่นะ เหมือนแบบ ฉากแบบเราเชียร์แบบ มาเป็นแบบมาตั้งนานอย่างเงี้ยเนื้อเรื่องอาจจะหักมุมไง
Place at its finest, where passionate vines
แบบหนังที่แบบที่เขาบอกว่าดีๆหลายๆเรื่องอาจจะเป็นอย่างนั้น ก็ได้
chase the butterflies, a place where fragrances bellow stain, and now to dust the flower has returned.
แต่ จริงๆทุกคนมันไม่เกี่ยวหรอกผมพูดไปเรื่อยอะพูดมั่วๆไปงั้นแหละ ฮะ ใครอ่ะ ใครที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะตัวละครใหม่เหรอ หรือมันคือจินตนาการของเขาแค่นั้นเอง เอ้ย
What happened on the island?
ไม่แน่นะ แต่นี่น่าจะเป็น
Let's go and see.
กีตะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ด้านล่างนะเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรโพสต์ออกมาใหม่หรือผมอาจจะตกหล่นอะไรไปช่วยเม้นบอกด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับเหม็นใจกับนายยิ้มธรรมดาเนี่ยหยอกนะทุกคนหยอกกันรู้ใช่ไหมว่าหยอกหยอกนะหยอก